อุ้ยดอกนี้พี่น้อง ขายาวจนเถินเป็นขานางสาวไทยเลย
สมงามเอาที
สุดยอด ขาเกือบพ่อคืบ เป็นคืบบ่แม่นเกือบพ่อคืบ
คืบ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้
งามครับ
งามคักเนาะใหญ่ เถอเลอะสูง ใหญ่ยาว อาดลาด
อุ้ยดอก คะแนนเต็ม10ให้11จุ่มนี้ก็งามครับ หมู่นี้สอง
สวยๆเลย
จุ่มหน่อยจุ่มหนึงครับ โอ้ยคู่แฝดสวยๆเลยครับ
คู่แฝดต้นเหล็ก11
สูงจนเทินอีกดอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพ่อกันได้ปลาคือเก่าครับมื้อนี้ เขาโคกเขาปลามื้อนี้พ่อพี่น้องมาหมายได้ญาติ
มาแค่ดอนจ้ะ
ดูน้ำกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้
ปลาแขดอนขึ้นรัตนะเนาะ
ครับที่แน่ๆครับมา พอแล้วแหละ
พอแล้ว
4-5 ดอก
ก็แดง
ก็แดงครับดอกงามๆใหญ่ๆเลย6-7 ตัวนี่เอาสองดอกนี่ก่อน
สีแดงสดสวย มันก็ตกอยู่เมื่อคืนเนาะ
พายุเพิ่นเขาตกทั่วแหละ ดอกในก่อน ที่เบิ่มหมูดอกใหญ่ก็หมู ดอกนี้เขาโครงการ บ่ได้คนละเครื่องซ้ำเหลือน้อยกว่า <laughs> ดอกขี้เถ้าครับ โดนแล้วบ่ได้เก็บ
ขึ้น
เห็ดแสบอีกชนิดหนึ่ง เพิ่งซาดครับ สองดอกครับมองนี่ เพิ่งชาดกำลังบานครับ ทองกำลังสวยงามเลย แกงมื้อนั้นแซ่บคักเลยครับ อีกดอกครับ กำลังบานเหมือนกันเลยอุ้ยสีสดสวย ดอกตูมครับ อุ้ยดอกนี้พี่น้อง ขายาวจนเถินเป็นขานางสาวไทยเลย
สมางามเอาที
สุดยอด ขาเกือบพ่อคืบ
อุ้ย
เป็นคืบบ่แม่นเกือบพ่อคืบ
คืบกลัว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ปุ่น
อู้
<laughs> งามครับ
งามคักเนาะ ใหญ่ เถอเลอะสูง ใหญ่ยาว อาดลาด
โอ้เหลืองครับกำลังสูงงามเลย
ดอกน้อยโพด
น่าแลมองนี่สี่หาดอกครับ ดอกนึง ดอกนี้ฝากระตา ตาออก พูนพูนพูน มาอีกแล้วฝน
โอ้ห้ามมึงคักๆมึง
สีงามคักเลยครับ ตุ่มหน่อยเพิ่นนำ เนาะตกให้พ่อก็คักเบิ้งฝน
หลังเล็กหลังเล็ก
หมดฤดูเพิ่นละ เดี๋ยวก็เข้าฤดูปลายฝนต้นหนาว
เฮ็ดทานก็ออกหลายเนาะ
เห็ดอิหยังคือดอกงามเถอะเขาเจ้าเก็บง่ายไว้ อู้เห็ดนาแลเด้อครับนี่ แสดงว่าเขาเจ้าบ่ สันทัดเรื่องเห็ดปานใด เขาเจ้าบ่กล่าวเนี่ยบางสีเป็นตาย้าน เห็ดนาแลกินได้ครับ แกงแซ่บ เขาเจ้าเก็บทิ้งไว้บ่กล่าวดอกบักอย่างงาม เจ้าเห็นสีเป็นตาย้านที่นี่ กินได้ครับนาแลครับ ไข่เขียวดอกแรกมื้อนี้ครับ
ดอกแรกแขกหมานงาม
ตูมงามเลย นาแลครับ
คนหลายคักเลย
เห็ดที่เขาเจ้าย่านเขาเจ้าเก็บทิ้งสีเป็นตาย้าน เห็ดได้กินได้เก็บเอาหมด นี่ก็แซ่บคือกันครับนี่
โอ้ น้องเฮ็ดละโงกเลยแหละ
หวานครับ แกงก็หวานสมชื่อเลย แซ่บ ผึ้งเหลืองเพิ่นออกก็ในคอนใหม่ครับ ออกอยู่งา ตะแวง ผึ้งเหลืองหน้าห่อ เพิ่นบาน ตัวนี้จังสีหาย ผึ้งเหลืองหน้าฮ้อครับ ผึ้งลิ้นหมาครับ คือบ่เห็นหมู่เพิ่น ขมดง
กำลังออกแล้ว
ปกติออกเป็นหมู่
แม่น
ไข่ระโงกครับ เหลืองหรือขาว ป่านี่น่าสิเป็นเหลืองนะ นั่นว่าแล้ว นั่นแหละครับ
สองดอก นี่ดอกงามแท้
เข้าโครงการคนละครึ่งอีกแล้วครับ ระโงกเหลือง นี่ของเครือ ดอกงามอยู่แต่เห็ดที่ครึ่งเดียว อุ้ย ดอกมันบานคือสิดอกไงเบิ่งแต่ขา
ขาใหญ่คัก
สองสามดอกครับ บ่ได้ เอาดอกงามๆ สามสี่ดอกอยู่ครับ กำลังงาม
โอ้ย ดอกนี้งามแท้
จุ่มบ่ทันขึ้นสีอยู่ครับ ผึ้งขี้จวก ผึ้งระบาย ไปขาวจุ่มหนึ่งครับ จุ่มนี้ก็งามครับ หมู่นี้สอง
สวยๆ เลย
จุ่มน้อยจุ่มหนึ่งครับ จุ่มน้อยเบิ่งครับ เลาะไปเรื่อยแล้วครับ นี่ป่าที่สามของเฮาแล้ว ลุ้นเบิ่งสิเต็มกะต่าบ่ครับมื้อนี้ หมานส่ำใดลุ้นไปนำกันยาวๆ ครับ โอ้ย คู่แฝดสวยๆ เลยครับ
คู่แฝดปั้นเลข 11
ตรงนี้เป็นจีเลยครับ เอาสองสามดอกพอ จุ่มหน่อยเอาไว้ เอาดอกนี้บัดนี้ สูงจนเทินอีกดอกครับ อุ้ย ดอก คะแนนเต็ม 10 ให้ 11 คงอวยแล้วครับ มืดมาอีกแล้ว ลงเม็ดแล้ว ป่าที่สามผมจะย่างครับ ฝนพอลงเม็ดอีกแล้ว พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มืดมาแล้ว เม็ดแล้วครับ พาพี่น้องไปจบคลิปอยู่เฮือน ค่ำอีกจนได้ครับมื้อนี้ พอดีมาพ้อเถียงนาครับ หลบฝนก่อน ฟ้าวออกจากป่า ตอนนั้นก็ออกบ่ทัน ออกมาไปอย่างแฮง ฝนซาจั่งสิไปต่อครับ นี่เพิ่นก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้ว แต่แนมไปทางไกลยังมืดอยู่ครับ ก็คือสิบ่เซาง่ายดอก สิได้นั่งโดนเติบอยู่เด้อนี่ <laughs> สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ ฮอดเฮือนแล้ว มาใส่พระธาตุให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ท่ามกลางสายฝนอีกคือเก่าแล้วครับ ฝนลงเม็ดมาฟ้าวออกจากป่า มื้อนี้บ่ได้เก็บเห็ดแข่งฝน ฟ้าวออกจากป่า มาฮ่ำในทางจนได้ครับ พอดีมาพ้อเถียงนาเพิ่น แวะในเถียงนา กะว่าฝนเซาจั่งสิมา มันผัดบ่เซาครับ รินพอปล่อยๆ มาตลอดทางเลยบัดนี้ เลยฟ้าวมาเฮือน แข่งกับฝนมาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมหลายเด้อครับ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดกอแดง เห็ดเผิ้งก็ได้ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดไข่มื้อนี้เฮาได้บ่หลาย คนหลายกว่าเห็ด ไปป่าใดก็คนหลายกว่าเห็ด มื้อนี้ก็สองป่าสามป่าคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ